สทช.เตือนภัยแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะคุณผู้ชม และวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับช่องทางการติดต่อเพื่อขอความช่วยเหลือจากภัยมิจฉาชีพ เรื่องนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลย หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะ วันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามข้อมูลข่าวสารจากทางกสทช.ออกมาเตือนภัย พี่น้องประชาชนค่ะ และก็เป็นการเตือนภัยจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะคุณผู้ชม รู้จักช่องทางในการติดต่อเพื่อขอรับความช่วยเหลือจากภัยมิจฉาชีพ เพราะฉะนั้นนะคะสายด่วนนะคะที่เราได้รับผลกระทบคุณผู้ชมโทรไปที่ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ช่วยเหลือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ หรือจะเป็น หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์ สายด่วนปปง หรือจะเป็นกสทช หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ ได้ เพราะฉะนั้นนะคะออกมาเตือนภัยพี่น้องประชาชนค่ะ ถึงข้อแนะนำเมื่อตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพ พี่น้องประชาชนจะต้องทำอย่างไร หนึ่งเลยให้ท่านติดต่อไปยังทางธนาคาร เพื่อระงับบัญชีของตัวเองค่ะ สองก็คือคุณผู้ชมติดต่อไปที่ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง เพื่อแจ้งความออนไลน์ระงับบัญชีของตัวเอง แล้วก็อายัดบัญชีคนร้ายทำได้ทุกธนาคารนะคะ สามก็คือนำเลขคำขอแจ้งความออนไลน์ค่ะ แล้วก็ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจท้องที่โดยตรงให้เร็วที่สุด ห้าก็คือร้องเรียนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะคุณผู้ชม แล้วก็แนะนำในเรื่องของช่องทางเพื่อการขอความช่วยเหลือนะคะ ก็คือคุณผู้ชมสามารถติดต่อได้ผ่าน สาม ช่องทาง ช่องทางทางแรกนะคะ โทร หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ค่ะ เพื่อแจ้งความหรือว่าแจ้งความออนไลน์ได้เลยนะคะ ช่องทางที่สองก็คือสายด่วนปปง หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์ สำนักงานป้องกันและก็ปราบปรามการฟอกเงิน แล้วก็เพื่อการอายัดบัญชีค่ะ ช่องทางที่สามก็คือสายด่วนสำนักงานกสทช หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ เพื่อแจ้งเบาะแสค่ะคุณผู้ชม ก็เตือนภัยพี่น้องประชาชนจากทางกสทช.เตือนภัยแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ตอนนี้ก็ระบาดหนักนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์ถึงโครงการดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ตอนนี้ยังไม่เปิดลงทะเบียนรับสิทธิ์แต่อย่างใด เพราะฉะนั้นฝากเตือนภัยพี่น้องประชาชนมาณตรงนี้ด้วย หากเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ ตั้งสติก่อนสตาร์ททุกครั้งนะคะคุณผู้ชม และที่สำคัญให้เราติดต่อไปยังสายด่วนต่างๆ ที่มีการแจ้งนำเรียนให้ทราบค่ะ เตือนภัยฝากห่วงใยพี่น้องประชาชนทุกคนด้วย คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ